สวัสดีค่ะ วันนี้สีไม้จากมณีรักษ์ฟาร์ม จะพาพี่ๆทุกคนมาย้ายกล้าที่ครบกำหนดลงแปลงกันค่ะ โดยกล้าที่เรานำมาลงวันนี้นะคะ จะมีอายุกล้าอยู่ที่ สิบห้า วัน และชนิดผักที่เรานำมาลงวันนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้ง สาม ชนิดเลย นั่นก็คือ ผักกาดหอมแดง ผักกาดหอมเขียว และเลดโอ๊คค่ะ โดยทางฟาร์มเรานะคะ จะเลือกลงกล้าในช่วงเย็นค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ในตอนกลางวันเนี่ยจะมีสภาพอากาศที่ร้อนมากนั่นเองค่ะ เราไปชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่ๆท่านใดที่มีข้อสอบถามหรือต้องการพูดคุยกับพวกเรานะคะ สามารถคอมเมนต์หรือทักข้อความเพจมาหาเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ